มาต่อเนื่องกันอย่างที่น้องแอมได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่าการเดินทางในสถานีสนามบินนะครับที่ภูเก็ตเกิดความล่าช้าเนื่องจากการขนส่ง
ครับ
แล้วก็การตรวจกระเป๋าเดินทางของนักท่องเที่ยว
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วคาดว่าเดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมากค่ะตอนนี้ก็ต้องเร่งดำเนินการปรับปรุงเรื่องนี้นะคะปัญหาความล่าช้าของระบบตรวจสัมภาระผู้โดยสารระหว่างประเทศที่สนามบินภูเก็ตค่ะล่าสุดนี้ทางพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่ากระทรวงคมนาคมกำลังเร่งปรับปรุงระบบการตรวจสอบสัมภาระผู้โดยสารอยู่นะคะซึ่งไม่ต้องมีการต่อแถวและก็ให้สามารถที่จะเช็คอินได้ก่อนที่สัมภาระจะถูกลำเลียงไปถึงห้องตรวจค่ะน่าจะดำเนินการได้เสร็จสิ้นภายในช่วงวันที่ 15 จนถึง 25 มีนาคมนี้นะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารโดยจะยังคงรักษามาตรฐานความปลอดภัยของสนามบินเอาไว้ค่ะ
แอบกระซิบเลยได้ไหมครับ
ค่ะ
ยากมากๆครับ กับระบบนี้ <laughs> คือเพราะว่ากระเป๋าที่ถูกผ่านการตรวจเอ็กซเรย์เนี่ยมันจะต้อง
ครับ
ค่ะ
ระบุว่าใครเป็นเจ้าของพอเวลาที่ถ้าเกิดมีการเช็คอินเข้าไปผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่อยไปตรวจภายหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องความยุ่งยากมากๆถ้าหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแต่ถ้าทำได้ก็จะทำให้สนามบินนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ก็จะเป็นความหวังเพราะว่าเมื่อกี้ที่ดูจากภาพนะคะคือปัจจุบันนี้ก่อนที่จะเข้าไปเช็คอินได้ต้องผ่านการตรวจและคือแถวนี้ยาวออกมานอกสนามบินคุณผู้ชมคือบางท่านเนี่ยอาจจะยืนรอแบบนี้กันเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะคะแ
ต่อแถวกันยาวเลยนะฮะ
ครับ
ต่ว่าเรื่องนี้ทางคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันแล้วค่ะบอกว่าเดี๋ยวเปิดให้บริการแน่นอนสำหรับบริการใหม่ที่ว่ามานี้ไม่เกินเดือนมีนาคมค่ะ
ดีครับการคมนาคม
เราอยู่ในระหว่างการปรับปรุงตัวสายพานลำเลียง ซึ่งจะเป็นสายพานลำเลียงระบบเขาเรียกว่าเป็น inline check in ก็เหมือนสุวรรณภูมิ เมื่อเราไปเคาน์เตอร์สนามเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินแล้วเนี่ยกระเป๋าก็เช็คอินไปด้วย แล้วก็เขาจะไปตรวจเอ็กซเรย์ในสายพานข้างล่างจะมีตู้เอ็กซเรย์อยู่ในชั้นล่างสุดนะครับ จะเหมือนสุวรรณภูมินะครับ เพราะฉะนั้นในความจำเป็นขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างปรับระบบ ก็เลยต้องย้ายตัวตู้เอ็กซเรย์ในมาไว้ข้างนอกก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับ ซึ่งก็คาดว่าตัวระบบสายพานลำเลียง อัตโนมัติเนี่ยก็น่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 15 มีนา ซึ่งก็น่าจะเปิดใช้บริการได้ประมาณไม่เกินสิ้นเดือนมีนาแน่นอนนะครับ
ครับผมก็ถือเป็นบริการอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ตามฤดูกาลเรียกว่า high season เนี่ยสูง
ครับ
ค่ะ
มากๆและยิ่งในช่วงนี้จังหวัดอื่นทางภาคใต้เนี่ยประสบเรื่องของอุทกภัยก็ทำให้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนจุดเดินทางไปที่ภูเก็ตมากหน่อย
ค่ะ
ครับมันมีเครื่องบินโดยเฉพาะช่วงที่เป็นตรุษจีนแบบนี้นะครับหยุดยาวๆเนี่ยคนจีนก็นิยมมาเที่ยวประเทศไทยภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเขาบินตรงเลยนะครับเป็น
ครับ
direct flight นะครับมาที่ภูเก็ตกันเยอะก็หวังว่าหลังจากเปิดใช้บริการอาคารระหว่างประเทศแห่งใหม่นะครับน่าจะทำให้การทำงานนั้นคล่องตัวมากขึ้น
ค่ะ
ไม่เกินมีนาคมนี้รอดูกันค่ะ
ครับ